สวัสดีค่ะคาริสเปราพอติ่งเอลดาดา This is Chris in Love Channel Today to Thai with show you how cook Thai food Fried I will rice with shrimp วันนี้พี่กระแตจะทำข้าวผัดกุ้งนะคะของชอบของครอบครัวเปซื้กุ้งมาตัวใหญ่ๆสดๆวันนี้เรามาทำข้าวผัดกุ้งกัน first I will fry the head of the shrimp because I w a n t this orange the the taste of the head of the shrimp to go out we fry to take off the the good smell and the taste of the head of the shrimp first mm hmm. นี้เราผัดหัวกุ้งนะคะให้ได้ให้ได้มันจะ ออกมาติดข้าวสีส,สวยนะคะก mm. ลิ่นกลิ่นมันกุ้งหอมมาก The t m e l is r nice The t m e l of the oil fat from the head of the shrimp and now you can take off because we need already the color from The fat in the head of the shrimp to make our fried rice has very nice color, so I take it off. Just a moment, and then I put garlics, chopped garlics, fry in this pan. When we have good smell. โอเค now we put big shrimp oh my goodness the shrimp increase are very big and fresh นะคะกุ้งกุ้งประเทศกรีซตัวใหญ่ๆราคาไม่แพงกิโลละสิบห้ายูโรสิบห้าสี่เป็นเท่าไหร่หกสิบใช่ไหม หกร้อยกิโลล้วหกร้อยพี่กระแตซื้อมาครึ่งกิโลก่อนนะคะแบ่งมาทอดทำข้าวผัดนิ่พุดชวนซินดันแพงคุกเดมจะเชิญออร์เรนจ์ a little bit กลิ่นหอมมากเลยค่ะวันนี้พี่กระแตขี้เกียจลงเสียง คิดอยาตจดต่อคลิปนะคะก็เลยทําคลิปแบบสดๆไปเลยนะคะกุ้งทอดไปสักพักนะคะมีสีออกมานิดนึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะตอกไข่ใส่ and then w e w i l l put e g g okay in the pan I beat eggs in the pan so I beat them like this to cook a little bit นะคะ เราก็ตอกไข่ใส่กระทะแล้วก็ปล่อยให้มันสุกนิดนึงแล้วเราค่อยยีมันนะคะเดี๋ยวค่อยยีมันยีมันหน่อยยีมันให้มันแบบว่าเป็นก้อนๆหน่อยพอเราไปผัดกับข้าวมันก็จะติดข้าวสวยดีค่ะเดี๋ยวค่อยยีอีกรอบหนึ่งนะคะ นิสุกนี่หน่อยเรายีต่อนะคะยีต่อใหนึ่งยต่อหน่อย,นย,ยอหนึน่งโอเคข้าว okay. cooked rice c o o k rice and we put the rice in the fridge we need cold rice this is jasmine rice from Thailand I cooked already and I put them in the fridge because fried rice we need the rice that is cold already so when we cook we will have beautiful f r i e d rice we stir rice to mix well นี่นะคะคนไปคนไปให้ข้าเม็ดสวยเด้งนะคะต้องรอให้ข้าวแบบว่าแห้งเม็ดเด้ง ให้ข้าวเด้งๆก่อนนะคะขย่าวกระทะไม่เป็นนะคะข้อไม่แข็งตุกไหนเขาขย,าย่าอยังไงลองขย่าวดู it's fun my god i cannot do it's heavy <S ขย่าวข้าวแบบร้านมือโปรทาไม่เป็นอันนี้ข้าวเริ่มเด้งๆแล้วเบาหน่อยนะคะ ข้าวเด้งเด้งเม็ดเด้งเด้งแล้วใส่วิพุตซอยซอสินไซอสใส่ซอสเข้าไปนะคะเข้าไปแล้วก็ใส่พริกไทยเปเปอร์ Pepper. ใส่เข้าไป and then stir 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 well and I want to put a little sugar ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยหนึ่งนะคะพี่แาแชอบให้มันมีรสหวานนิดหนึ่งไอพุทธอลิกชอบ e ิ๊กเวรลิติทบอฟชูกะทุ่มเมกูเทสโอเคตอนนี้เราก็ผัดข้าวเด้งแล้วนะคะแล้วก็ใส่สุดท้ายเราใส่หอมไปนะคะสปริงออนเียนชอบสปริงออนเนียน Oh, my kitchen is a little bit dirty because I cook many things for little Maria. Please excuse me. Me can't put spring onion. We put spin onion. Wow. Now fried rice with shrimp is ready. Smell nice and good taste. เสร็จแล้วนะคะตักใส่จานอ้อขากล้องไม่มียูทูบเบอร์ที่ไม่ลงทุนเลยนะคะทำตามมีตามเกิดไม่มีคนไม่มีคนตักให้เดี๋ยวเทเทลงไปก่อนโอเคเดี๋ยวขอจัดก่อนนะคะแป๊บหนึง่ง ready fried rice with shrimp เรียบร้อยค่ะกุ้งตัวใหญ่ๆน่าอร่อยมาก very tasty this is Thai cuisine by me wow the best f r i e d rice with s h r i m p by me look my goodness the smell is very nice Hearing